ภาพล่าสุด โป้ง วราวุธ จากดารามาเป็นเสี่ยขายตึก หายสาบสูญเล่น5เรื่องเคยดังพลุแตก ชีวิตล่าสุด โป้ง วราวุธ อดีตพระเอกเสียงหวาน อายุ 45 ออกวงการเริ่มทำอาชีพเสี่ย โป้งเป็นลูกชายคนสุดท้องของทางครอบครัว บุญภาชยานนท์ในจำนวนพี่น้อง2คน โดยมีพี่สาว1คน ซึ่งเสียชีวิตไปตั้งแต่เขายังเด็ก ด้านการศึกษาจบการศึกษาในระดับชั้นอนุบาลที่โรงเรียนอนุบาลพไทยวิทยา ในจังหวัดนครปฐมจากนั้น จึงมาศึกษาต่อในระดับชั้นประถม จนสำเร็จการศึกษาในระดับชั้นมัธยมปลายจากโรงเรียนบุรีรัมย์พิทยาปัจจุบันสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีคณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยศรีปทุม เข้าสู่วงการมาจากการถ่ายแบบ ในฐานะนายแบบวัยรุ่น ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2536 เป็นต้นมาเริ่มมีผลงานในด้านการถ่ายแบบเป็นครั้งแรกกับทางนิตยสารเธอกับฉัน และมีผลงานการถ่ายแบบนิตยสารวัยรุ่นตามมาติดๆได้แก่เดอะบอย เธอกับฉัน พจน์อานนท์ อานนท์ เอ็นเจล บูม เป็นต้น นอกจากนี้ยังมีผลงานเพลงกับทางค่ายกลิตที่อยู่ในเครือของบริษัท GMM Grammy เมื่อปีพุทธศักราช 2537 อัลบั้มเพลงชุดแรกในแนวป๊อป แดนซ์ ใช้ชื่ออัลบั้มว่าต่อกับจังหวัด Body Soul โดยมีการเปิดตัวต่อสื่อมวลชนและออกวางจำหน่ายทั่วประเทศในเดือนพฤศจิกายนพุทธศักราช 2537 โดยอัลบั้มชุดนี้มีเพลงโปรโมทหลักคือโป้งแปดต่อกับจังหวัด รักคืออะไรและเพลงไม่ยอมเสียเธอ ส่วนผลงานการแสดงได้แก่ภาพยนตร์เพื่อเพื่อนเพื่อฝันเพื่อวันเกียรติยศ ละครสื่อสีเน่า ละครเลือดสามสี ละครพื้นบ้านอีเหนาและละครเรื่องรัตมณีรศ220 เป็นต้น ปัจจุบันได้ลาวการบันเทิง โดยมีธุรกิจส่วนตัวในด้านการรับเหมาก่อสร้างบริษัท Neo Technical ที่รับงานสร้างบ้านอพาร์ตเมนต์โรงงานโรงพยาบาล และอื่นๆ ด้านชีวิตส่วนตัวแต่งงานแล้วกับสาวนอกวงการชื่อ คริส เมื่อปีพุทธศักราช 2558 และปัจจุบันโป้ง วราวุธหันหลังให้กับวงการบันเทิงมีข่าวล่าสุดว่า เจ้าตัวได้เข้าพิธีวิวาห์หวานชื่นแบบคริสเตียนกับแฟนสาวคนสวยที่โบสถ์วัดแม่พระแห่งสายประคำศักดิ์จังหวัดบุรีรัมย์และตอนนี้กลายเป็นคุณพ่อ และหันไปจับธุรกิจเป็นเจ้าของผู้อสังหาริมทรัพย์อีกด้วย ซึ่งต้องบอกเลยค่ะว่าในอดีตนั้นมีกระแสข่าวว่าที่หนุ่มโป้งโด่งดังได้นั้น เป็นเพราะว่าบังเอิญมีหน้าตาละไม้คล้ายคลึงกับพระเอก และนักร้องรุ่นพี่อย่างมอส ปฏิภาณนั่นเอง และเมื่อมองดีๆแล้ว ทั้งสองนั้นมีความคล้ายกันจริง ฮ่าฮ่าแถมหนุ่มโป้งยังถูกเปรียบเทียบอีกด้วยว่าความหล่อของเขานั้น เหมือนกับพระเอกหน้าหวาน ในยุคปัจจุบันอย่างเจมส์จิรายุนั่นเองล่ะค่ะ